คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ญาติโยมสุดเศร้าค่ะเจ้าอาวาสวัดดังเมืองราชบุรีนั่งมรณภาพปริศนาภายในรถนะคะซึ่งนอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากรองเจ้าอาวาสวัดเผยบอกว่าก่อนนี้เจ้าอาวาสเคยบ่นค่ะว่าฉันอาหารแล้วจุกเสียดแต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอ ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีเข้าตรวจสอบเหตุเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูราชสัทธารามซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนั่งมรณภาพในรถยนต์ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้ซึ่งพระท่านก็นั่งอยู่ฝั่งคนนั่งนะคะในที่เกิดเหตุบริเวณโรงจอดรถด้านข้างกุฏิของเจ้าอาวาสเนี่ยก็ไปพบกับร่างของพระครูจารุวรรณโกวิทนั่งมรณภาพบริเวณที่นั่งด้านซ้ายในรถกระบะสีแดงตรวจสอบตามร่างกายเบื้องต้นไม่พบบาดแผลใดๆโดยมีบรรดาญาติโยมต่างพากันมาดูศพและก็ร้องไห้เสียใจเนื่องจากพระครูจารุวรรณเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน สอบถามพระณรงค์รองเจ้าอาวาสวัดค่ะท่านเล่าให้ฟังค่ะว่าเช้าวันนี้มีกิจนิมนต์ไปฉันเช้าในงานแต่งงานแต่ว่าไม่เห็นเจ้าอาวาสลงมาจากกุฏิจึงให้คนขับรถขึ้นไปเรียกก็ไม่เจอเจ้าอาวาสแต่พอคนขับรถเดินผ่านรถคันนี้เท่านั้นเห็นว่าเจ้าอาวาสนั่งอยู่ในรถและพอเปิดประตูรถออกก็พบว่าเจ้าอาวาสมรณภาพแล้ว
เจอในเนี้ยเราบอกโยมโยมเรียกเลยเขาก็เรียกไปบอกพี่ไปดูดิ เราไปเขย่าข้างนี้ก่อนเห็นไหมเขย่ารถเนี่ยตุ้มตุ้มเฮ้ยทำไมนอนท่าอย่างเดิมใช่ไหมก็เลยไปเปิดจับแข็งแล้ว
แข็งแล้วเหรอ
พอจับแล้วตรงนี้มันแข็งอย่างนี้ได้แข็งแล้วไงก็คืออย่างนี้จับวิทำไมจับปุ๊บรู้เลยว่ามันแข็งไงมันไม่ได้นี่
ส่วนสาเหตุการมรณภาพของเจ้าอาวาสนะคะทุกคนก็สงสัย
อืม
แล้วก็ไม่น่าเชื่อแล้วยังทำใจไม่ได้นะเพราะว่าเกิดขึ้นกระทันหันจริงๆ
ครับ
ทีนี้ก็มีข้อมูลเหมือนกันนะคะทางฝั่งของรองเจ้าอาวาสบอกว่าที่ผ่านมาเจ้าอาวาสเคยบ่นให้ฟังว่าหลังจากฉันอาหารแล้วมักจะมีอาการจุกเสียดและแน่นที่หน้าอกซึ่งไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรแต่ก็เคยเห็นไปหาหมอบ่อยๆบางครั้งหมอก็โทรตามให้ไปเจาะเลือดนอกจากนี้เจ้าอาวาสเคยมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่า เดี๋ยวเจ้าอาวาสเนี่ยจะมรณภาพตอนอายุ 55 ปีซึ่งตอนนี้ท่านครบ
อืม
55 ปีพอดีแต่ตอนที่ท่านพูดตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อ
อืม
ก็คือได้แต่รับฟังอย่างเดียว
ครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะต้องทำการส่งศพไปทำการตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีเพื่อหาสาเหตุของการมรณภาพในครั้งนี้ต่อไปนะคะขอแสดงความเสียใจกับญาติโยมทุกท่านด้วยค่ะ